นี่คือนักฟุตบอล 3 คนที่เลิกเล่นเร็วเกินไป คนแรกแกเรตเบลที่อำลาวงการฟุตบอลตอนอายุ 33 ปี ในเดือนมิถุนายน 2023 หลังจากที่สัญญาของเขากับ LAFC หมดลง เขาต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และไม่ได้เล่นให้กับเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่อง เขาบอกว่าเขาไม่สนุกกับฟุตบอลอีกต่อไป ต่อกันที่ edenhazard ที่เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปสดๆร้อนๆ ด้วยวัยเพียง 32 ปี หลังจากกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ตั้งแต่ตกลงยกเลิกสัญญากับทางเรอัลมาดริดเขาย้ายมาจากเชลซีในปี 2019 ด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโร แต่ไม่สามารถทำผลงานได้อย่างที่คาดหวังไว้ที่เรอัลมาดริด สุดท้ายด้วยการบาดเจ็บและสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม เขาจึงตัดสินใจเลิกเล่น คนสุดท้ายใน list นี้เราได้แต่คิดถึงโอซิล playmaker สายคลาสสิกที่เลิกเล่นบอลอาชีพตอนอายุ 34 ปี หลังจากตกลงยกเลิกสัญญากับทางอิสตันบูลบาซักเซฮี เขาก็ประกาศ retire ในเดือนมีนาคม 2023 นักเตะที่ยิ่งใหญ่ทั้ง 3 ใน generation นี้ที่เราเห็นเขาลงเล่นและตื่นตาตื่นใจในผลงานล้วนทยอยอำลาวงการฟุตบอลในปีเดียวกัน